Pra Macaé, Cabo Frio. Pra onde?
Bus stop, you know?
Viajar? Ponto do ônibus para onde?
Aqui?
Você quer ir para onde? Ah, o ponto do ônibus.
เพื่อนๆคือผมถามคนท้องถิ่นอะ เขาเดินมาส่งเลยอะ
A câmera dele.
เพราะว่าจริงๆมันจะต้องรอแถวนี้แต่ว่าเขาก่อสร้างนะฮะ คือเพื่อนๆอย่าเพิ่งคิดว่าทำไมผมเชื่อคนง่ายอะไรแบบนี้จัง จริงๆผมไม่ได้ถามผู้ชายคนนี้นะผมถามผู้หญิงแล้วแกก็เรียกให้คนนี้มาช่วยดูเขาก็ช่วยกันดูสักพักเลยแล้วแกก็ว่าอ๋อมันอยู่ตรงนี้แกก็เลยพาเราเดินมาฮะ
Ó, ali, olha lá, que vai pegar aquele ônibus.
อ่ะ
Onde que vai parar aquele ônibus ali? É um ponto de ônibus.
โอเค
Ali você pega o ônibus para Central.
โอเคโอเค
Você pode pegar o ônibus.
โอเค obrigado
Ó, tá?
เขามาส่งเราแบบ ด้วยความใจดีอะ เอียงมากๆโอ้ my god หน้าตาเขาดูน่ากลัวนะแต่ว่าเขามีน้ำใจมากเลยเพื่อนๆ แต่ก็เลือกคนถามนะดีๆต้องดูคนดีๆฮะ น่ารักอ่ะ เขาจอดตรงนี้แสดงว่าเราก็รอขึ้นตรงนี้ได้นี่หว่า บรรยากาศรอบๆคือมืดสุด เพื่อนๆดู ไม่มีไฟ ผมขอยืนอยู่บริเวณไฟแล้วกันนะ อ่ะ ขอยืนอยู่ตรงนี้นะ ไปอยู่ในมุมตรงนั้นแล้วแบบมืดมากเลย rio de janeiró วันแรก เอียงมามาก <laughs> Hola, can I pay by cash? ในที่สุดเราก็ได้ขึ้นรถบัสแล้วเพื่อนๆ มาถึงวันแรกก็ เหนื่อยเลย ตอนนี้เราลงรถแล้วจ้า เดี๋ยวกำลังจะเดินไปโรงแรมละ วันนี้คือไม่ได้ทำอะไรเลย เดินทางอย่างเดียวฮะ หมดวัน มาถึงบราซิล 4 วันเนี่ย รู้สึกว่าประทับใจกับคนที่นี่มากๆเพื่อนๆ ถ้าผมพูดภาษาโปรตุเกสได้แล้วสามารถสื่อสารกับเขาได้นะ ผมจะยิ่งรักแล้วก็ชอบคนบราซิลอะ แค่รวมๆขนาดเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะ เขายังช่วยเหลือเราขนาดเนี้ย ทำไมมันเงียบจังเลย วันนี้วันศุกร์นะเนี่ย ร้านอะไรปิดแล้วอะ โทรศัพท์ซัมซุงก็แบตหมดนะ เอา iPhone มาใช้นะเนี่ยตอนนี้ ต้องเอามาเปิดดูแมปแล้วก็เก็บใส่กระเป๋าอย่างรวดเร็ว ข้างๆโรงแรมมีร้านเบียร์แบบนี้ Hola. I have reservation here. Hablas English? <laughs> I have reservation here for one night. แต่แดนนี่คือโฮสเทลของเราครับเพื่อนๆ3เตียง <laughs> น่าจะอึดอัดเลยนะเนี่ย ถ้าใครนอนเตียงชั้นแบบเนี้ยเพื่อนๆดูดิ ว้า คืนละ500กว่าบาทนะ มีเราคนเดียวอีกแล้ว เหมือนเราเหมาห้องตลอดเลยอะ อุตส่าห์ว่าเหตุผลที่เราจองโฮสเทลก็คือเพื่อที่จะมา make friend กับคนนะฮะ แต่ผมถาม reception ว่ามีนักท่องเที่ยวไหม เขาบอกว่าช่วงเนี้ยไม่ค่อยมี เป็นประเทศที่สวยงามมาก แต่ว่ามันขึ้นชื่อเรื่องอันตรายนะ ไม่รู้ว่าเขาไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าเขาไปนอนที่ไหนกันวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยว ถอดเสื้อก่อน นั่งพักสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะลงไปกินเบียร์ข้างล่างเพื่อนๆ เห็นร้านเบียร์แบบบรรยากาศน่านั่งมาก ขอไปดื่มเบียร์เพื่อเป็นยานอนหลับเราก่อนนะ Hola señor. Can I have baby beer cerveza aquí? Amstel.
Amstel.
No?
Não. É Brahma, Antártica, Heineken.
Brahma delicioso? <laughs> Okay.
Eu vou pegar
Free.
a banho de Maria para entrar lá.
Obrigado. Cheers. วันนี้จะไม่กินข้าวเย็นนะฮะ เพราะว่ากินข้าวตอนบ่าย 3ที่เขาแวะพักอะอิ่มมาก ก็มาดื่มเบียร์ก่อนนอน ถูกมากที่เซาเปาโลถ้านั่งกินเบียร์แบบนี้อย่างต่ำนะ ประมาณ 15-18 แฮนะเพื่อนๆ แต่ที่เนี่ยเริ่มต้นแค่ 11 แฮเอง ค่าครองชีพถูกกว่านะ ในเรื่องเบียร์นะ แต่ว่ายังไม่รู้เรื่องอาหารนะว่ามันจะแพงกว่าหรือว่าเท่ากัน มัน mood มันได้อะบรรยากาศมันดีอะเนี่ย คนท้องถิ่นมานั่งดื่มกันนะ คนที่เนี่ยชอบกินเบียร์เพื่อนๆ ดนตรีก็แบบเพราะอะ ลาตินเพื่อนๆลาติน มา สัมผัสซึมซับวัฒนธรรมบ้านเขา อยากให้สังเกตผู้คนนะ คนที่แบบผมพูดด้วยพบเจออะไรแบบเนี้ยน่ารัก ยังไม่มีคนที่แบบ อิกนอผมนะ เวลาผมถามขอความช่วยเหลืออะไรอ่ะ มีแต่คนยิ้มแย้มแล้วก็พร้อมที่จะช่วยตลอดเวลาเพื่อนๆ Good morning เช้าวันแรกที่เมือง rio de Janeiro นะฮะ ย่านที่ผมอยู่คือเงียบมาก คือผมเพิ่งอ่านข้อมูลนะว่า หลังวันศุกร์เลิกงานเนี่ยเขาจะกลับบ้านนอกเมืองกันหมดเลยฮะ เพราะฉะนั้นในเมืองเนี่ยจะเงียบแบบนี้ เนี่ย เงียบมากตอกซอกซอย แทนที่ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจะพลุกพล่านเนาะแบบว่าออกมาเดินช้อปปิ้งกินนั่นนี่ฮะ แต่กลับกันที่นี่คือเงียบ สไตล์ยุโรปเลยอะ การแต่งตัวของเราวันนี้ใส่เสื้อฟุตบอลทีมชาติบราซิล การมาเที่ยวประเทศฝั่งนี้นะ แต่งตัวยังไงไม่ให้ล่อโจรก็คือ อย่าแต่งตัวเหมือนนักท่องเที่ยวเพื่อนๆ ให้แต่งตัว จนเท่าที่สุด เท่าที่แบบจะเป็นไปได้อะ ไม่งั้นเราจะเป็นเป้าหมายแล้วก็เป็นที่ดึงดูดจุดสนใจของโจรนะ โอ้ ดู กลางเมือง ถนนเลนอะไรกว้างมากเพื่อนๆ มี tram ด้วยนะเนี่ย tram ที่นี่ไม่ได้ใช้สายไฟนะครับผม เขาจะมีระบบไฟอยู่ในล้อมันนะเนี่ย แบบนี้ก็ดีโล่งหูโล่งตา การคมนาคมเนี่ยก็สะดวกดี คือเขากระจายความเจริญไปเมืองต่างๆ ได้ดีอ่ะเพื่อนๆ ไม่กระจุกตัวเหมือนแค่กรุงเทพบ้านเรานะ คือเห็นว่ามันไม่มีรั้วรอบใช่ไหม เขาจะมีคนเช็คตั๋วอยู่ข้างบนนั้นอยู่นะ ก็คือต้องซื้อตั๋วก่อนขึ้นนะฮะ ตึกอาคารยังสูงเยอะเลยเมืองนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งเมืองที่ค่อนข้างเจริญ แล้วก็เป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั่วโลกฮะมาเยือนที่นี่นะ Rio de Janeiro เขาถูกค้นพบโดยนักเดินเรือชาวโปรตุเกสนะเพื่อนๆ ตอนวันที่ 1 มกราคมปี 1502 เขาได้เดินเรือขึ้นมาที่เนี่ย แล้วเขาก็ได้ตั้งชื่อบริเวณปากน้ำที่เขาได้เอาเรือขึ้นมาเนี่ยว่า Rio de Janeiro ก็คือตรงตัวเลยนะ Rio ในภาษาสเปนโปรตุเกสจะแปลว่าแม่น้ำ de แปลว่าของ Janeiro ภาษาโปรตุเกสแปลว่าเดือนมกราคมอะเพื่อนๆ ก็คือ แม่น้ำแห่งเดือนมกราคม แล้วก็คนบราซิลเขา บอกว่าเมืองเนี้ยเป็น City of God ก็คือเป็นเมืองของเทพเจ้า ก็คืออย่างที่ผมบอกว่าเขาจะมีรูปปั้นพระเยซูที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ตั้งอยู่บนเนินเขาที่เราเห็นตามรูปอะนะที่แบบกางแขนแบบนี้มองลงมาแล้วก็จะมีวิวภูเขาสวยๆอะเพื่อนๆ ก็ที่นั่นได้เป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคใหม่ตอนปี 2007 นี่เอง ผมก็เลยพาเพื่อนๆมาที่นี่ฮะ เป็นเหมือน bucket list เหมือนกัน เพราะว่ามันดูยิ่งใหญ่แล้วก็อลังการอะเราต้องมาเยือนให้ได้ฮะที่นี่ มีรถขายค็อกเทลเข็นแบบนั้นอะ <laughs> แต่ที่มันเหมือนกันกับเซาเปาโลนะเมืองนี้คนเร่ร่อนนอนข้างถนนแบบนี้เยอะเลยเพื่อนๆดู แล้วก็มีคนขายขนมในสี่แยกสามแยกแบบนี้ฮะ ดูดิที่นั่งนั่งนอนๆอยู่นั่นคือคนไร้บ้านหมดเลยนะ เดินไปทางไหนก็ได้ยินเสียงเพลงครึกครื้นมาก เป็นสตรีทฟู้ดขายแฮมเบอร์เกอร์ขายฟาสต์ฟู้ดอ่ะเพื่อนๆ ดูตึกอาคารตรงนี้สวยมาก เป็นโรงหนังที่เมืองนี้ เป็นเอกลักษณ์มากสวยอ่ะ มีป๊อปคอร์น <laughs> คลาสสิกดี ตึกอะไรต่างๆที่สร้างตั้งแต่สมัยโปรตุเกสเป็นอาณานิคมเนี่ยยังหลงเหลือเยอะอยู่นะเพื่อนๆ เดินไปทางไหนก็เจอเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นโบสถ์ฮะ ดูรอบๆ ถึงแม้ว่าเขาจะสร้างเมืองมาใหม่นะ แต่ก็มีความสร้างให้มันกลมกลืนกับเมืองเก่าอะ ดูอาคารดิ สวยอะ เห็นนักท่องเที่ยวกำลังเดินไปไหม นี่ ตรงนี้จะเป็นแลนด์มาร์คของเมือง rio de janeiró เลยนะฮะ <laughs> เห็นจากคนกำลังเดินไปกันเยอะมากๆเพื่อนๆ ว้า ผมเห็นเขายืนต่อแถวกันถ่ายรูปอะ เป็นบันไดที่เขาสร้างจากกระเบื้องโมเสกฮะ โดยศิลปินชาวชิลีนะ ไม่ใช่ชาวบราซิลนะ เนี่ย ด้านล่างก็มีขายของอะไรต่างๆ มีเบียร์ มีของที่ระลึก โอ้โห คนโคตรเยอะ ระวังกระเป๋าอะไรดีๆนะ คนเยอะมาก ใครที่แบบอยากมาถ่ายรูปกระเบื้อง ผมว่าคงไม่เห็นกระเบื้องอ่ะ น่าจะเห็นแค่คนอ่ะ นี่ ตั้งแต่ตรงนี้เลยเขาปูไปเนี่ยฮะ จะเป็นกระเบื้องลายโมเสกที่เขานำมาจาก 60 ประเทศทั่วโลกนะฮะ มาสร้างตรงนี้นะ ในบันไดบริเวณนี้ โอ้ my god เอาสเปรย์ฉีดผมมาด้วย ใครอยากถ่ายรูปก็นี่ฮะ ดูคิวนะ เราแค่เซลฟี่ประมาณนี้พอฮะ คือคนโคตรเยอะอะผมคงไม่ต่อคิวถ่ายอะเพื่อนๆ แล้วก็มาคนเดียวด้วย เดี๋ยวพาเดินไปดูแล้วกัน เนี่ย ก็มาแต่เช้านะจะได้แบบไม่ต้องต่อคิวแบบนี้ ผมว่า มันก็ ไม่มีอะไรแต่ก็เหมือนมีอะไรอ่ะ เป็นนักท่องเที่ยวมากกว่าที่ทำให้สถานที่โด่งดังเพื่อนๆ คือเห็นไหมความอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเนาะมาคนก็อยากมาตามนะ ถามว่าสวยไหมก็ art ดี อ๋อนี่ไงข้างบนตรงนี้แบบไม่ติดคนดูโอเคมากกว่า คือจุดเริ่มต้นของการที่เขาสร้างอะไรแบบนี้เขาเริ่มจากปูกระเบื้องเพื่อที่จะตกแต่งทางหน้าบ้านเฉยๆอ่ะเพื่อนๆแล้วทีนี้ไปไปมาๆก็กลายเป็นว่าได้ปูตั้งแต่ทางตรงนู้น ยาวจนถึงตรงนู้นเลยฮะ <laughs> เพิ่งสร้างตอนปี 1990 เองนะ ไม่นานมานี้เองฮะ กลายเป็นว่าเป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยอ่ะ
Até pra quem assim não treina nem nada, se descer lá no ponto final do
โอ้ มันไม่ใช่บันไดเล็กๆนะฮะ มันเป็นทางยาวเลยอ่ะ น่าจะ100 เมตรได้มั้งเนี่ย ถ้าเราเดินขึ้นไปบนสุดนั้นก็จะมีลายกระเบื้องที่เขาทำเป็นธงชาติบราซิลฮะ ว้า แสดง นี่บนสุดตรงนี้ฮะจะเป็นกระเบื้อง ลายธงชาติบราซิลนะ นี่ มีศิลปินดีดกีตาร์ด้วย คนโคตรเยอะเพื่อนๆ <laughs> คือนักท่องเที่ยวก็อยากมานะจุดที่เป็นแลนด์มาร์กนะฮะ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าไปบันไดใช่ไหมนี่ทางระหว่างมาเราจะเจอกับ จะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะที่อยู่ใกล้ๆกันนะ สามารถเดินเที่ยวได้ในเมืองครับเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นรางส่งน้ำเก่าแล้วก็จะเป็นโบสถ์ที่เป็นทรงโดมใหญ่ๆฮะเนี่ย นี่ฮะบริเวณนี้นะเป็นรางส่งน้ำเก่าแต่สร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่18เพื่อนๆ ข้างหลังตรงนู้นเห็นไหมเป็นรูปโดมอ่ะอันนั้นจะเป็นโบสถ์นะฮะ โบสถ์ทรงโดมที่แบบเราไม่ได้เห็นบ่อยๆแบบเนี้ย น่าจะเป็นที่นี่ที่เดียวละมั้งเนี่ยที่สร้างแบบนี้ แค่รางส่งน้ำจำเป็นต้องสร้างอลังการขนาดนี้เลยไหม ว้า นี่ถ้าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้จะมีตำรวจนะอยู่ตามจุดต่างๆนะผมว่า เห็นตำรวจเยอะมันก็ปลอดภัยแต่คาดการณ์ได้เลยว่าสถานการณ์มันไม่ปกติฮะเพื่อนๆเนี่ยแล้วยิ่งบริเวณเนี้ยคนไร้บ้านอะไรเยอะ ไม่สามารถถือกล้องได้แบบสบายใจนะ กล้องก็จะอยู่ติดตัวใกล้หน้าเราหน่อย อันนี้เหมือนเขาเอาเสื้อผ้ามาแจกคนไร้บ้านอะ มี volunteer มาตัดผมด้วย โอ้ดูคนรอตัดผมเนี่ย เยอะมาก Hola. <laughs> Do you speak English? Do you speak English?
No.
What is this event? The event?
Sim, para os pobres.
Volunteer? Volunteer for homeless?
Isso, para homens da rua.
Ah, see, see.
Sim, mas podem entrar.
Ah, see.
Fique à vontade.
See, see, see. <laughs>
É de onde?
Huh?
Que país?
Ah, Thailand Day.
Ah, sim, legal.
See. <laughs>
Tá passeando por aqui.
Hola. <laughs>
Hi,
Hi, how are you?
I'm good, and you?
Yeah, Yeah, I'm fine. Oh, you take your friend.
Enjoy here.
<laughs> Yeah, I just look for someone who can speak English and then
<laughs> Oh,
what is this event?
so here is we call a Hallelujah Solidário. It's a music festival,
Oh, music.
but we take care of the poor people. So
See.
it happens one time in a year.
Oh, only once a year.
We have every Saturday like the same services, but not with the music and stuff.
See.
With the music stuff, it's just one time in a year.
Ah, cool.
So we receive like the poor people, and then we give them a bath and food and new clothes. And here are like doctors and psychologists and nurses
Yeah.
to take care of them because most of them are sick or so long, I spend so much time in the streets, like they don't even remember the last time they went to a doctor. Most of them like are drug user and they are like addicted, drug addicted, and alcohol addicted too.
Oh, oh, really? Very nice to meet you, Gabby.
Yes, very. Do you want to come in?
<laughs> Can I? If it's not disturbed, yeah, I just want to see.
Obviously. Yes. Okay.
<laughs> ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราพาเข้ามาอยู่ข้างในนะครับผม This is Gatsby.
Hi, you guys.
<laughs> Are you Brazilian?
I am Brazilian.
Ah, really?
But
But you mix a lot.
you think people sometimes people say that I look like a European, but I don't think so.
Yeah, you look like European.
Do you think?
Exactly.
Oh my god.
Because of mix a lot here, like black people
Yeah. Yeah.
and European face, and I cannot know which face is real Brazilian
Yeah. Oh, okay.
<laughs> because mix a lot.
Yeah, my father's family is from Portugal and my mother's too, but they were both born here.
See. Ah, since for long, for long.
Yeah. But yeah.
But mostly, why people homeless? Because of drug addicted.
Yeah. Yes. Are actually here there are a lot of people with money that end up in the streets like because they are so addicted that they rather don't go home. Like so they
Why they want to stay on the street?
like it. They feel like understood and it's easy to like get drugs and everything.
Oh, it's still easy to get drug here. To buy
Yeah. Yes.
drug,
Yeah.
it's very easy.
Yeah. So
เป็นงานคาทอลิกที่รู้สึกว่ามันอบอุ่นมากๆเลยเพื่อนๆเนี่ยเขาไม่ทิ้งคนทุกข์ยากไว้ข้างหลังนะ แต่ก็ปัญหาส่วนมากก็ยังเป็นยาเสพติดนะ หลังจากที่ได้พูดคุย Sorry.
you want me to pray for you?
Ah, yeah, please.
Okay.
<laughs>
Obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Pela tua infinita misericórdia. Pela tua tu estás comigo. Tu és o meu bom pastor. Tu és o meu bom pastor. E nada me faltará. E nada me faltará. Obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. É o Rei. Cantemos.
เมื่อกี้คนที่ขับจักรยานเขาก็ตะโกนบอกเรานะ เป็นภาษาโปรตุเกส แต่ผมฟังไม่เข้าใจเขาบอกว่า câmera câmera ก็น่าจะแสดงว่าให้ระวังกล้องด้วย ให้เก็บใส่กระเป๋าไว้อะไรประมาณนี้ฮะ ข้างหน้าผมตรงนี้นะ ให้ทายว่าคืออะไร ไม่ใช่ฮอหรืออะไรนะฮะ อันนี้คือโบสถ์คาทอลิกนะ โบสถ์นี้เขาก่อสร้างในช่วงปี 1964 จนถึงปี 1979 ฮะ ก็เขาสร้างจุดประสงค์เพื่อที่จะสร้างแทนโบสถ์เก่าอะฮะ เพราะว่าโบสถ์เก่าเนี่ยเขาสร้างมาตั้งแต่ปีประมาณ 1640-50 นี่แหละ นี่ ว้า ก็แปลกตาดีเพื่อนๆ เราไม่ได้เห็นโบสถ์รูปร่างแบบนี้เนาะ <laughs> ปกติก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอะที่เราเห็นคุ้นๆตากันนะฮะ แต่นี่เป็นโดมขนาดใหญ่เลย มองข้างนอกก็ไม่รู้นะเนี่ยว่าเป็นโบสถ์ฮะ โคตรใหญ่ ในนี้ก็บรรจุคนได้ประมาณ 8,000 คนนะฮะ ถ้าแหงนมองขึ้นไปข้างบนนะ ก็จะเป็นรูปไม้กางเขนนะ อยู่บนนั้น แล้วก็จะมีกระเบื้องสีๆแบบนี้ตกแต่งฮะ มาประเทศที่แบบแถบฝั่งนี้ก็จะได้เห็นโบสถ์อะไรเยอะหน่อยนะ กลิ่นหอมมากข้างใน เหมือนเขาขายป๊อปคอร์นรสคาราเมลเลย หอมอะตอนนี้คือผมกำลังจะเดินไปอนุสาวรีย์ข้างในเมืองนะฮะ แต่ว่าตาของเรามันซอกแซกดูนั่นดูนี่ ก็มาเจอกับต้นไม้ต้นนี้ <laughs> คุ้นตาไหม อันนี้คือต้นตะขบเพื่อนๆ บราซิลก็มีต้นตะขบเด้อ นี่ลูกตะขบใกล้ๆ มองหาลูกแดงๆก่อน ตะขบบราซิล จริงๆต้นไม้ที่ปลูกบ้านเราอ่ะ แบบได้รับพันธุ์ของมันอะมาจากโปรตุเกสก็เยอะนะ อย่างมะละกอใช่ไหม มะละกอก็มาจากประเทศโปรตุเกสนะฮะ เนี่ยก็จะมีพืชพันธุ์อะไรต่างๆ คล้ายๆกับบ้านเราเลย เดินเดินอยู่เนี่ย เหมือนแบบอยู่ไทยแลนด์อะเพื่อนๆเพราะว่าต้นไม้ environment อะไรต่างๆ มันคล้ายๆกัน มีตะขบด้วยจ้า แล้วก็มี กระถินด้วยนะที่นี่ เดี๋ยวเรามาเปิดร้านส้มตำฮะ <laughs> ขนุนก็มีด้วย คือเหมือนกันกับไทยแลนด์เป๊ะเลย มาอยู่อีกตั้งทวีปหนึ่งก็ยัง มองเห็นตะขบนะเราเนี่ย